วันหยุดยาวมาทีไร บ้านเราจะมีกิจกรรมให้ทำร่วมกันเสมอนะคะ วันนี้เจ๊เปียกและครอบครัวจะไปกางเต็นท์กันที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ว่าแล้วก็ไปเลยค่ะ ระหว่างทางก้อนเมฆก็ยิ้มให้เราเลยค่ะ เพราะนี่เป็นช่วงฤดูฝน ถนนพระรามสองก็ยังทำกันตลอด หลังจากเราขับรถมาเรื่อยๆ ผ่านเขาย้อย ก็จะมีป้ายบอกทางให้เข้าแก่งกระจานนะคะ เราก็จะขับตามมาค่ะ ทางเข้าลานก็จะมีแต่ภูเขาและป่า ยังมีดินที่เป็นดินลูกรังอยู่นะคะ ก็ไม่อยากจะคิดว่าหน้าฝน ถ้าถนนเฉอะแฉะมากกว่านี้ เราจะเป็นยังไงกัน นี่ค่ะ มาถึงแล้ว ลานกางเต็นท์ DIN ที่ย่อมาจาก Deep in Natural ลานถูกจัดวางไว้อย่างสวยงามค่ะ เป็นระเบียบเรียบร้อย มีที่ทิ้งขยะ จัดเป็นสัดเป็นส่วนให้สายแคมป์ทั้งหลายได้มาพักผ่อนกันนะคะ ที่นี่มีทั้งลานหญ้าและลานหินนะคะสำหรับให้รถเต็นท์เข้ามาจอดได้ค่ะ ระหว่างทางเจ้าของลานก็แนะนำให้เราดูว่าอยากจะลงสมอกันตรงไหนของลาน ซึ่งวันนี้เรามาถึงสายแล้ว ก็จะมีนักท่องเที่ยวมากันมากมาย แต่ที่นี่จะจำกัดคนพักนะคะ จะอยู่ที่ 120 คนต่อวันนะคะ และเจ้าของลานก็ชี้ให้เราดูว่าตรงลานดินตรงนั้นน่ะมันว่างอยู่ พี่พอจะแทรกได้นะคะ ว่าแล้วเจ๊เปียกก็โอเคค่ะ ตามนั้นเลย เราโชคดีที่มีเพื่อนร่วมลาน มีน้ำใจ ในขณะที่เขากางเต็นท์เรียบร้อยแล้ว แต่เป็นเต็นท์รถนะคะ เขาขยับให้เพื่อที่จะให้เราได้ชมบรรยากาศแม่น้ำเพชรบุรีร่วมกันค่ะ นี่ค่ะกำลังสดชื่นเลยแหละ น้ำถูกปล่อยมาจากเขื่อนแก่งกระจานแล้ว แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวที่จะนั่งแพยางนะคะ ล่องมาเรื่อยๆ ระหว่างนี้เราก็นั่งเล่นไปก่อนชิวๆ เพราะเรากางเต็นท์เสร็จกันแล้ว นักท่องเที่ยวสนุกสนานกันมาก ล่องเรือ โบกมือทักทายกัน น่ารักค่ะ หลังจากนั้นชาบูน้ำดำก็จะเริ่มขึ้น เจ๊เปียกเตรียมทำชาบูไว้ให้ครอบครัวนะคะ น้ำดำเราทำมาจากที่บ้านแล้ว วัตถุดิบต่างๆ เราก็มาหาซื้อเอาระหว่างทาง ได้แล้วมื้อเย็น แล้วนี่ค่ะ ยามประจำลานกลางเต็นท์มาเช็คอินที่ลานของเรา ใกล้ค่ำแล้ว เตรียมตัวอาบน้ำนอนค่ะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่2ค่ะ เช้าวันนี้มาดริปกาแฟกินแต่เช้า ต้มข้าวต้มหมู ตามด้วยต้มยำน้ำใส และผัดผักบุ้งไฟแดง แล้วก็เนื้อย่างสุดอร่อย เดี๋ยวพี่จะทำเตรียมไว้ค่ะ เพื่อเราจะได้กินกันทั้งวัน โดยที่ไม่ต้องออกไปไหน นอนมองน้ำใสๆที่ไหลผ่าน ลมเย็นๆ เสียงธรรมชาติ ที่นี่ ทางลานจะมี เสื้อชูชีพให้เช่านะคะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวลงไปสัมผัสความเย็นของแม่น้ำเพชรบุรี และนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆลานนะคะ จะมีลานกิจกรรมไว้ให้เด็กๆ เด็กๆจะได้ไม่เบื่อกันค่ะ เช้าวันที่3ก็มาถึง น้ำยังไม่ถูกปล่อยออกจากเขื่อน ก็จะแห้งแบบนี้แหละค่ะ เราเตรียมตัวที่จะเก็บของกัน เตรียมถอนสมอเพื่อจะกลับบ้าน หมดเวลาพักผ่อนและ ยังแอบมานั่งชิลกินกาแฟหัวฟูแต่เช้าเหมือนเดิม ชื่นชมบรรยากาศ ดื่มด่ำ ให้พอใจ และก็ไม่พลาดที่จะทำอาหารเช้าก่อน นี่คือหมูผัดซอสโคจูจัง และไข่ดาว เราเติมพลังกันก่อนออกเดินทางนะคะ หลังจากนี้ก็ไปอาบน้ำอาบท่าห้องน้ำที่ลานกลางเต็นท์เดี๋ยวนี้ เลิศมากค่ะ สะดวกสบาย และเราก็มาเซลฟี่เป็นที่ระทึกกัน ของครอบครัวเรานะคะ หลังจากนั้นเสร็จและ เตรียมตัวกลับได้ค่ะ ล่ำลาบรรยากาศของลานกัน นักท่องเที่ยวบางคนก็ ถอนสมอกลับกันแต่เช้า ลานก็จะดูโล่งนะคะ ลานที่นี่กว้างขวางมาก แนะนำให้สายเต็นท์ทั้งหลาย ลองมาปักสมอดูนะคะ เงียบสงบ สยบความเคลื่อนไหว เตรียมกลับบ้านได้ค่ะ ของชิ้นสุดท้ายถูกบรรจุขึ้นรถ เพื่อจะเตรียมตัวกลับ ไปค่ะ บ๊ายบายสำหรับ Long Weekend เจอกัน Long Weekend หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ